จ้า วันนี้พี่อัพจะมาทบทวนสระบางรูปกันแล้วนะครับ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย มาสอนกัน สระอะ อ่านว่าอะ สระอา อ่านว่าอา สระอิ อ่านว่าอิ สระอี อ่านว่าอี สระอึ อ่านว่าอึ สระอือ อ่านว่าอือ สระอุ อ่านว่าอุ สระอู อ่านว่าอู สระเอะ อ่านว่าเอะ สระเอ อ่านว่าเอ สระแอะ อ่านว่าแอะ สระแอ อ่านว่าแอ สระโอ อ่านว่าโอ สระโอ อ่านว่าโอ สระอ อ่านว่าอ สระอ อ่านว่าอ สระเออ อ่านว่าเออ สระเออ อ่านว่าเออ สระเอีย อ่านว่าเอีย สระเอีย อ่านว่าเอีย สระเอือ อ่านว่าเอือ สระเอือ อ่านว่าเอือ สระอัว อ่านว่าอัว สระอัว อ่านว่าอัว สระอำ อ่านว่าอำ สระไอไม้ม้วน อ่านว่าไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย อ่านว่าสระไอไม้มะไอไม้มลาย สระเอา อ่านว่าเอา รึ รอรึ รือ รอรือ ลึ ลอลึ ลือ ลอลือ อ่า แค่เนี้ย เด็กๆเอาไปทบทวนด้วยนะครับ พี่เป็นกำลังพี่เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บ